กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการ Uniqlo Manager Candidate ซึ่งจะรับแค่ต้นปีปลายปีปีละ 2 รอบเท่านั้น โครงการของตัว Uniqlo เองมี Career Path ที่ชัดเจนคือปั้นเพื่อเป็น Store Manager ภายใน 2 ปีและหลังจากนั้นอีก 5 ปีสามารถโตเป็น Area Manager ได้ ซึ่งแน่นอนว่าโครงการของตัว Uniqlo เขาเป็นโครงการระดับ global ทุกคนเพราะมันมีอยู่ในสาขาทั่วประเทศอะทั่วโลกนะคะ แล้วก็พี่ลักษณ์จะบอกว่านี่เป็นหนึ่งโครงการที่วาง Career Path ของผู้สมัครไว้ชัดเจน และกระบวนการคัดเลือกไปจนถึง Final Interview วัด Performance วัดตัวเราส่วนบุคคลเป็นปัจเจกเท่านั้นเลย โดยที่ไม่มีการทำงานกลุ่ม แต่โครงการ Manager ของตัว Uniqlo เนี่ยพี่ลักษณ์จะบอกว่า โครงการรอบสุดท้ายเนี่ย Final Interview ด้วยคณะกรรมการ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าบอร์ดผู้บริหารเนี่ยมีคนแบบนับ10คนที่มาร่วมอยู่ในกระบวนการคัดเลือก โครงการ Management Trainee ในประเทศไทยไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ เขาใช้ผู้บริหารระดับสูงมานั่งเป็น 10 คน ปกติแล้ว ถ้าเป็น CEO ก็วัดแค่ 2 คน คือ CEO กับ CFO นั่งกันแค่ 2 คน แต่ของ Uniqlo รอบสุดท้าย Final Interview กับคณะกรรมการทั้งกลุ่มเป็น 10 คนเลย ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าแปลว่าอะไรเขาใส่ใจผู้สมัครว่ามากว่านี่คือหนึ่งคนที่อาจจะสามารถเติบโตขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงกับเรา เพราะฉะนั้นโครงการ Management Trainee ของ Uniqlo พี่ลักษณ์ถึงแนะนำพวกเรามากๆ ซึ่งนะคะใครที่สนใจสามารถสมัครเข้าไปได้เลยเขาเปิดรับตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 15 กันยายน จบอะไรก็สมัครได้สาย store เน้นย้ำทุกที่นะ จบอะไรก็สมัครได้แพทย์หมอเภสัชพยาบาลศิลปศาสตร์วิศวะการเงินการตลาดไม่รู้เนาะจบอะไรก็ได้ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนสายเบนสายเป็นลูกน้องมานานมากแล้วอยากจะเป็นผู้บริหารบ้าง อยากจะเป็น Management Level บ้างพี่รักก็ให้สมัครเข้าไปเพราะโอกาสเขาเปิดกว้างจริงๆ และ Career Path ชัดเจนถ้าคุณทำได้ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่อนาคตคุณกำลังจะเป็นนายคนที่อยู่ใน store นั้น และอนาคตคุณกำลังจะเป็นนายที่เป็นในส่วนตัว Area และแน่นอนว่าโครงการของตัว Uniqlo พี่รักจะบอกว่า store กับ Area เป็นแค่ขั้นต้นเท่านั้น เพราะที่นี่เขาใส่ใจพนักงานมากๆ เพราะคุณสามารถเติบโตไปได้ไกลกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของใครหลายๆ คนที่อยากจะทำงานกับบริษัท global และมีความเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นแน่นอนอีกส่วนหนึ่งพี่รักจะให้คือเรื่องของสวัสดิการของตัว Uniqlo พี่รักจะบอกว่าสาย store ทุกที่ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ ยกเว้น Uniqlo Uniqlo ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะคะ สาย store ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในประเทศไทยคุณต้องยอมรับเรื่องหนึ่ง สาย store วันที่เราจะหยุดมันอาจจะไม่เหมือนเพื่อน เพราะอะไร คนอื่นทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์แต่สาย store วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดที่คนอื่นหยุดกัน เราไม่สามารถหยุดได้ เพราะว่ามันคือวันที่ store จะขายดี คุณต้องรับเงื่อนไขข้อนี้ได้ว่าเมื่อคุณทำงานที่นี่ คุณอาจจะไม่สามารถหยุดได้พร้อมๆกันกับเพื่อน คุณอาจจะมีวันหยุดที่ไม่เหมือนเขา เช่นคุณอาจจะหยุดวันธรรมดา หรืออีกอย่างหนึ่งที่พี่ลักจะบอกก็คือว่าเวลาที่เราฝึกเนาะในช่วงเวลา2ปีนี้ที่เราฝึกกัน คุณอาจจะต้องย้าย relocate ไปในทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันนี้รับเงื่อนไขนี้ได้ไหม อยู่ห่างจากครอบครัวได้ไหม ถ้าอยู่คนเดียวได้นอนคนเดียวได้ไปได้ลุยได้พี่ลัก อันเนี้ยเหมาะกับเราเพราะ 1 เงินเดือนสูงรายได้สูงการเติบโตสูงและสิ่งที่อยู่บนบ่าที่แบก คือการบริหารงานหน้าบ้านหลังบ้าน งานมันจะ challenge ท้าทายแน่นอน เพราะในแต่ละวันปัญหามันเยอะมากรออยู่แล้ว เพราะนี่คืองานหน้าบ้านต้องเจอคนและเจอลูกน้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสามารถสมัครเข้าไปได้เลยสมัครที่ไหนพี่รักของตัว Uniqlo Manager Candidate ไม่สามารถสมัครได้ที่เว็บสมัครงานทั่วไป คุณต้องไปสมัครที่หน้า landing page ของเขาเองเนาะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พี่รักแนะนำได้ ปรึกษาอื่นๆเกี่ยวกับ Management Trainee ทั่วประเทศไทยปรึกษาพี่รักได้ฟรี กดที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วก็กดติดต่อเราและสำหรับใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมเพื่อ up skill เพื่อไปงับโอกาสในการเข้า Management Trainee ของที่นี่แล้วก็พี่รักแนะนำให้คุณมาเรียนนะ วันที่ 1-2 นะคะจะมี group class เฟสแรก วันที่ 5-8 จะมี group class เฟสที่ 2 ซึ่งถ้าหากคุณจะ all in จริงๆ ให้เรียนเป็นแบบ group class ทั้ง 6 วันเลย คุณจะได้ราคา Special Price ในขณะที่ใครบอกว่าโครงการนี้เห็นว่าวัดภาวะผู้นำส่วนบุคคลเยอะพี่รักหนูขอเรียน private แล้วกัน หนูขอเรียน one on one แล้วกัน ก็ให้สมัคร private class เข้ามา ซึ่งมันต่างกว่าอยู่แล้ว เรียนแบบกลุ่มคุณต้องแบ่งช่องไฟให้เพื่อนพูด โอกาสที่คุณจะได้ฝึกมันจะน้อยลง แต่ถ้าเรียนแบบเดี่ยว คุณกับพี่รักฝึกการพูดคุยถามตอบ active แบบนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจแบบไหนให้ปรึกษาเข้ามา วันนี้ขอบคุณทุกคน MT เข้าไม่ยาก แค่ต้องรู้เทคนิคยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ